นี่เลยนะคะ ติดเสร็จทดสอบนะคะ นี่เลย หน้างานจริงที่จังหวัดชุมพรนะคะ นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ รุ่นนี้เป็น PC 130นะคะ อำเภออะไรนี่ลุงนี่ อำเภออะไรนี่
อำเภอเมือง
อำเภอเมือง
ตำบลนาชะอังหมู่8หมู่ที่8ตำบลนาชะอัง
หมู่ที่8อำเภออะไรกันนา
ตำบลนาชะอัง
ตำบลนาชะอัง แรงไวเราลืมปลาตายแล้ว <laughs> นี่เลย ทดสอบโดยช่างรถนะคะ นี่ ลืมภาษาใต้แล้วฉัน นี่เลย พอดีไหนว่าไม่อยู่ติดเซ็ตไหนว่าพูดแล้ว ไม่อ่านขึ้นกว่ารถเคลอะ <laughs> โอเค ลูกค้าท่านใดสนใจก็ 0910284259 นะคะ แบรนด์มะขามภูทับเบิกมะขามภูทับเบิกนี่เลยค่ะอยู่เพชรบูรณ์แต่ส่งทั่วไทยเหมือนกันนะคะ นี่เลยช่างรถ นี่เลย ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะคะ นี่เลยครับคนใต้แท้รูปเบจ้านะครับ เบจ้าไว้อมย่าหมวนข้าวไม่เบจ้าละ